สวัสดีครับ วันนี้เรามาหาไซเบ็ดกันนะครับ นี่ครับผม เบ็ดไม้ไผ่นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเบ็ดปักนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น นี่ครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นไส้เดือนนะครับ วันนี้จะลองใช้ไส้เดือนดู หาเหยื่อเขียดไม่ได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะหมายนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะหมายก็จะเป็นลำห้วยเล็ก ๆ แบบนี้ครับ ไหลยาวไปเรื่อยนู่นนะครับ เข้าไปในป่านู่นครับ เนี่ยครับ ลักษณะหมาย ไปครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ เรียบร้อยครับ ได้ไหมไปทางท้ายคลองครับ เรียบร้อยครับ เราไปทางท้ายคลองกันต่อครับ นิดนึง นี่ครับ อันนี้ใส่ไปเมื่อกี้ โดนฉวยไปแล้วครับ โดนฉวยเหยื่อไปแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ นี่ครับ ลักษณะหมายจะเป็นลำห้วยแบบนี้ครับ น้ำใสๆไปทางนู้นครับ โอเคครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งคันแล้วครับ ลักษณะหมายก็จะประมาณนี้ครับ ไปครับไปใส่กันต่อเลยครับ ตอนนี้โดนแล้วครับ นี่ครับ ยังใส่เบ็ดไม่หมดมือเลย กินแล้วครับ ไม้นี้กินแล้วครับ สายสวยครับ นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ ปลดเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ใส่ถุงแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอไปใส่ ที่เหลือให้หมดก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนนี้ก็ ใส่หลังสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปได้12หลังนะครับ สภาพหมายลก ไม่กล้าบุกเข้าไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกินหรือเปล่าครับ ก็จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เพราะหมายนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเห็นน้ำมันมีตลอดปีไม่แห้งครับเลยลองมาใส่ดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนบ่ายๆครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกัน เอ้ามีตัวครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คันแรกโดนครับ นี่ครับ โดนมาแล้วครับหนึ่ง ขอปลดสักครู่ครับ เรียบร้อยฮะ ตัวแรก นี่ครับได้แล้ว พยายามไปครับ มาดูตัวที่คันที่สองกันเลยครับ หายากนิดนึงครับ คนเดียวด้วย สายตึงๆครับคันที่สอง มาลุ้นกันครับ โดนครับ โอ้แต่เป็นปลาดุก นะครับคันนี้ ปลาดุกครับปลาดุก อันนี้เป็นปลาดุกครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ สองแต้มครับผม เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนครับ อันที่สามครับ อันที่สามไม่โดนครับ อันที่สามไม่โดนนะครับ ไม่โดนครับคันที่3คันที่4ไม่โดนครับ5ไม่โดนนะครับ ครับคันที่6ยบยบ คันที่6โดนครับ น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ ยบยบอยู่นี่ โอ้ยเข้ากอ สักครู่ครับ ปลาดุกจริงด้วยครับ ดุกครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ อันนี้เหยื่อพันครับ พันเข้ากอหญ้าว่าขาดเลย โอเคครับเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ คันนี้ไม่โดนนะครับ ไปดูคันต่อไปเลยครับ นี่ครับ ลักษณะหมาย มันห้อยๆไปนะครับ อ้าวคันนี้เด้งอยู่ครับโอ้โห โดนครับ ปลาดุกครับส่วนมากเป็นปลาดุก เป็นปลาช่อนตัวเดียวเอง อุ้ย นี่ครับ หมายนี้เป็นปลาดุกครับ โอเคครับขอปลดกันครับ ปลดเรียบร้อยมาดูดัง นี่ครับ อันนี้ไม่โดนครับผม ไม่โดนครับเดี๋ยวย้ายไปต้นทางดีกว่า ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาดูคันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยครับได้กี่ตัว3ตัวครับ ได้4ตัวครับปลาดุก3นี่ครับผลงาน4แต้มครับ ปลาช่อน1ปลาดุก3ครับผม โอเคครับพอได้กับข้าวมื้อเย็นแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะไปหาอะไรกันต่อ คลิปนี้ก็สวัสดี ครับผม นี่ครับผลงาน เบ็ด12หลัง ยามเที่ยวเดียวครับ หัวปีไม่เกี่ยวนะครับ ก็ได้แกงครับผม โอเคครับ